หลายๆคนคิดไม่ถึงการถ่วง balance นะทั่วไปแล้วเนี่ยประเภทเรือที่เป็นเรือเบาไฟเบอร์กลาสอลูมิเนียมนะครับหรือเรือโฟม ความเบาเนี่ย มันมีข้อดีตรงเรื่องของการยกการขึ้นน้ำนะครับเรือยิ่งเบาเนี่ยมันจะยิ่งขึ้นน้ำเร็วแต่จุดด้อยของความเบาเนี่ยลักษณะของเรือที่มันเบาเนี่ยพอมันขึ้นผิวน้ำแล้วเนี่ยนึกถึงขวดน้ำเปล่าลูกบอลที่มันมีอากาศอยู่ข้างในแล้วก็มันเบามากเนี่ย มันจะวิ่งอยู่บนผิวน้ำเกิดมันมีอาการเซหรืออาการเป๋เนี่ยมันมีโอกาสที่จะ เสียอาการนะครับสิ่งหนึ่งที่ตัวคายักสองท้องนะครับคือในเรือของแบรนด์ของ WiT เนี่ยนอกจากน้ำหนักเบาแล้วเลยยังคิดถึงเรื่อง balance ด้วยนะจุกหัวเรือพวกนี้เนี่ย condense นะครับก็คือว่าเวลาอุณหภูมิเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันจะมีหยดน้ำนะขังอยู่ที่ใต้ท้องเรือ จุกนี้เอาไว้ระบายน้ำทิ้งนะอีกส่วนหนึ่งก็คือเราเอาไว้ถ่วง balance นะครับหาขวดหาปั๊มน้ำหาภาชนะอะไรก็แล้วแต่ เติมน้ำเข้าไปนะครับถ่วงให้สองข้างเนี่ยเท่ากัน เมื่อน้ำหนักของเรือเนี่ยมีน้ำหนักที่ท้องเรือแล้วเนี่ยมันจะเกิด CG ที่ต่ำนะครับเป็นจุดศูนย์ถ่วงที่ต่ำเวลาที่เกิดคลื่นเนี่ย น้ำหนักตัวเนี้ยมันจะช่วยถ่วงให้เรือเนี่ยมี balance ดีขึ้นนะครับข้อที่2นะครับท้องเรือเนี่ย เวลาที่มันชนคลื่นใช่ไหมครับ ตัวคลื่นเนี่ยแรงปะทะของคลื่นเนี่ยค่อนข้างแรงนะครับค่อนข้างแรงแต่ถ้าเกิดเรามีน้ำเนี่ยเข้าไปอยู่ที่ ใต้ท้องเรือมันคือท้องเรือที่ว่างเปล่านะครับมันมีน้ำหนักเบาสังเกตนะครับ มันเบานะครับแล้วก็อยู่บนผิวน้ำเวลาเจอคลื่นเนี่ยมันจะ โยกเยกแล้วก็โซเซไปตามคลื่นตามลมนะครับเห็นไหมครับ ลักษณะของการโยกแต่เมื่อไรก็ตามที่เราเติมน้ำเข้าไปนะครับ เราเติมน้ำเข้าไป ประมาณนี้ก็พอนะครับประมาณนี้ก็พอคือให้อยู่ระดับที่ท้องเรือนะครับ อันนี้สมมุติจำภาพเมื่อกี้ได้ไหม นี่นะครับ ลักษณะของการโยกเนี่ยมันก็จะน้อยลงนะครับ มันจะน้อยลงเพราะว่ามันมีแรงปะทะนะครับ เมื่อคลื่นเนี่ยมัน ปะทะจากด้านใต้นะครับมันมีน้ำตัวข้างในเนี่ยเป็นตัวซับแรงนะครับ ทำให้ตัวท้องเรือของเราเนี่ยเกิดแรงกระแทกเนี่ยน้อยกว่าเรือเปล่านะครับก็คือถ้าเกิดมันเป็นท้องที่เป็นอากาศเปล่าๆเนี่ยเวลาคลื่นกระแทกเนี่ยมันจะกระแทกแรงนะครับแต่ถ้ามีน้ำอยู่ด้านในเนี่ยมันจะเป็นตัวซับแรงนะช่วยให้ท้องเรือเนี่ย ลดอาการแตกได้นะครับเนื่องจากแรงปะทะนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเติมน้ำนะให้ตัวเรือเนี่ยมี balance ที่ดีขึ้นแล้วก็ช่วยลดอาการกระแทกของท้องเรือนะครับทำได้หมดไม่ว่าจะเป็นไฟเบอร์กลาสอลูมิเนียมเรือโฟมนะเรืออะไรก็แล้วแต่นะครับที่น้ำหนักเบา เติมเข้าไปเท่าๆกันครับ ถ้าเราเติมได้เท่าๆกันแล้วก็ปิด ให้สนิทถ้าเป็นขวดน้ำดื่มเนี่ยอย่างตัวคายักสองท้องเนี่ยเติมเข้าไปเลยครับประมาณสักด้านละ5แต่ถ้าเกิด น้ำหนักตัวเราเยอะหรือมีอาการยังมีอาการเซอยู่ก็เติมเข้าไปเพิ่มอีก เท่าๆกันนะครับแล้วแต่การ balance ตัวของแต่ละคนนะครับไม่เท่ากันเทคนิคเล็กๆน้อยๆสำหรับการใช้เรือนะ